สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาละจ้า ตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นมาลงรูปล่าสุดแล้วนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าฮอตประหลอดแตกมากๆเพราะลุคนี้เนี่ย เผ็ดเข็ดฟันมากๆ ชุดสีดำแล้วก็ข้างในเป็นแบบว่าเสื้อเกาะอกสีดำนะจ๊ะ แล้วก็กระโปรงสีชมพูนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่ามาจากแบรนด์ Miu Miu แล้วก็แว่นตาจาก Gentle Monster นั่นเองนะแล้วโอ้โหวันนี้ลุคแบบตัดผ่านทุกอย่างในโลกใบนี้แล้วเพื่อนๆ ต้องบอกลุคนี้โคตรอินเตอร์แล้วเหมือนจะไปฮอลลีวูดกันแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ โดยล่าสุดนะครับแอดไปเห็นว่ามีภาพหนึ่งที่น้องลิซ่าของเรานั้นแต่งชุดนี้ไปในงาน after party นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่า after party อะไร แต่ถ้าเกิดดูจากชุดแล้วนั้นสีดำกับสีชมพูเป็น blackpink เนี่ยน่าจะเป็นการปิดจบ bornpink นั่นเองนะ after party สำหรับการปิดทัวร์ bornpink รอบโลกนั่นเองจ้าแต่ก็น่าจะเป็นงานส่วนตัวของน้องลิซ่าเองหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้เป็นคนจาก YG ขนาดนั้น มีน้องสอน มีมินาจาก TWICE ที่วันก่อนแอดทำข่าวไปว่ามีการยินดีโพสต์อะไรต่างๆ เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วเวลาหลังไมค์เนี่ยเขาก็นัดกันไปกินที่นู่นที่นี่ในเกาหลีอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆทราบกันใช่ไหมล่ะจ๊ะ เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ และนอกจากลุคของลูกสาวของเราที่แซบวันแซบคืนกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆแอดจะมาชวนเพื่อนๆขบคิดอะไรบางอย่างว่าน้องลิซ่ากำลังส่งสัญญาณผ่านภาษากายใช่ไหมถึงชาวบลิงค์อย่างเราว่าตอนนี้เนี่ยหนูอาจจะพูดไม่ได้นะคะ แต่หนูทำท่านี้ทุกรูปเลยค่ะ เป็นรูปการกางมือแล้วก็เอาขาพอยขึ้นมาข้างหนึ่งและจะเป็นจังหวะแบบเนี้ยหลาย ๆ ภาพเท่าที่แอด run ให้ดูเห็นไหม เออเหมือนน้องลิซ่าจะบอกอะไรบางอย่าง แล้วก็ใช้ท่านี้เนี่ยมองผ่านเลนส์ตลอดเลยนะ สังเกตพอทำท่านี้ปุ๊บก็จะมองกล้องแล้ว เอ๊ะ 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 เพื่อนๆคิดว่ายังไง มันเป็นท่าที่เหมือนแสดงการแบบกางไม้กางมือกางขาเหมือนกำลังจะบอกว่าหนูน่ะบินแล้วนะคะ หนูกำลังบินเป็นอิสระแล้วตอนนี้ลลิสามโนบาลของเราอะไรแบบนี้หรือเปล่า เออ ก็ไม่รู้อันนี้ก็ต้องตีความกันไปเองนะ แต่แอดตีความได้แบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าช่วงหลังๆน้องลิซ่าลงภาพจะมีท่านี้เนี่ยบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตอนที่น้องลิซ่าเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนทรงผมจากหน้าม้า แล้วก็มาไว้เป็นการเปิดหน้าผากเนี่ย จะสังเกตว่าลุคเนี้ยก็มีความทำให้น้องลิซ่าดูโตเป็นผู้ใหญ่ มีความแซ่บ มีความเซ็กซี่ มีความเปรี้ยวซ่ามากยิ่งขึ้น เหมือนจะเป็นการเตรียมตัวที่จะไปแบบ go inter หรือเปล่า เพราะว่าฝั่งยุโรปฝั่งฝรั่งเนี่ยเขาชอบคนที่แบบแซ่บๆยั่วๆบดๆอยู่แล้ว หรือว่าชอบคนที่มีความแบบเป็นผู้ใหญ่เป็นสาวเต็มตัว ซึ่งน้องลิซ่าก็สลัดคราบจนตอนนี้ก็กลายเป็นสาวแซ่บไปแล้วจ้า เออ ซึ่งอาจจะโดนใจแอดแต่อาจจะไม่โดนใจบางคนนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าถ้าเกิดน้องลิซ่ากลับบ้านไปอยู่กับคุณแม่คุณพ่อเนี่ย แฟนๆที่ติดตามลุคน่ารักน่ารักเนี่ยก็ยังจะได้เห็นลุคน่ารักน่ารักของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆ ใครที่มี Instagram ก็อย่าลืมเข้าไป engage น้องไปกดไลค์ไปพิมพ์คอมเมนต์ดีๆนะครับไปทับถมไอ้พวกแอนตี้เนี่ยให้มันหมดไปจาก IG น้องลิซ่าสักทีนะจ๊ะ ถึงหลังๆ IG น้องลิซ่าจะแปลกๆ เดี๋ยวยอดคนติดตามขึ้นมาแสน เดี๋ยวลงแสน เดี๋ยวลง200,000เดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวลงอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะไรก็ต้านความแรงไม่ได้ เร็วๆนี้ก็100 ล้านแน่นอนจ้ะ แอดฟันธงเลยว่าไม่เกินปีนี้น้องลิซ่าจะต้องมีผู้ติดตามใน Instagram เกิน 100 ล้านคนเป็นอย่างแน่นอนเลยจ้า พร้อมรับความอินเตอร์ที่จะดังไปมากกว่าเดิมแน่นอนเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงกันบ้าง แต่ลุควันนี้ ฟาดมากๆ โดนใจแอดมากๆ รู้สึกจะออกจากเกาหลีเต็มตัวแล้วว่าพอลุคไม่มีความเป็นเกาหลีเลย แต่มีความเป็นฮอลลีวูด มีความเป็นแบบว่า international อะไรแบบนี้นะจ๊ะ นางแบบก็มาแม่ค้าก็มีนะจ๊ะ <laughs> ก็รอกันต่อไปว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะเคลื่อนไหวยังไงต่อ แต่ตอนนี้เพื่อนๆคิดว่าน้องลิซ่าของเราจะอยู่ที่ไหนจากคลิปก่อนเนี่ยมีคนมาบอกแอดว่าน้องโรเซ่ของเรานะครับบินไปแล้วจ้าบินไปตั้งแต่วันที่ 22 นั่นก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ตอนที่โรเซ่ไปถึงที่ปารีสแล้วหรือเปล่าแล้วค่อยอัพหรือไปอยู่ด้วยกันที่ปารีสแล้วแล้วค่อยลงรูปย้อนหลังตามนิสัยนะจ๊ะเพราะว่าสาวๆเนี่ยชอบลงรูปย้อนหลังอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงพักไงก็เลยมาลงรูปให้เราเนี่ยได้หายคิดถึงกันแล้วก็อย่าลืมน้องลิซ่าของเราชอบเก็บรูปเก่งจ้า <laughs> คิดว่ายังไงกันบ้างแต่แอดก็ขอคาดเดานะว่ามีสิทธิ์สูงเหมือนกันว่าน้องลิซ่าจะยังบินตามไปทีหลังมากกว่าเพราะอาจจะต้องดูเรา L Family คุณแม่ก็ยังไม่มีภาพว่ากลับประเทศไทยไหมหรืออะไรยังไงนะจ๊ะซึ่งก็มีคนมาบอกว่าน้องลิซ่าอาจจะบินพรุ่งนี้ก็ได้มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงนะจ๊ะเพราะว่าใกล้แล้วยังไงก็ต้องรีบบินไปเตรียมงานเตรียมเวทีอาจจะมีการซ้อมแบบจริงอีกรอบหรือเปล่าด้วยเนาะก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ยแอดจะเอามาฝากอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า